สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด เป็นฝาขาวนะครับ ยี่ห้อ Anern รุ่น AN-SCI 02-3500 พัดครับ ระบบ 24 โวลต์ เครื่องนี้ 3,500 VA 3,500 วัตต์ เป็นเครื่องที่ตกค้างนะครับของคุณศักดาครับ มาด้วยอาการโค้ด 55 นะครับ โค้ด 06 ครับ เครื่องนี้ ก็เคยเอามาทำคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ โทรแจ้งให้ลูกค้านะครับ แล้วติดต่อไม่ได้ครับ ก็เลยกลายเป็นเครื่องตกค้างนะครับ เก็บเอามาทดสอบอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าคุณลูกค้ากำลังทักมานะครับ ไม่รู้ว่าเบอร์โทรมันตรงกันหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้นะครับ เครื่องนี้ส่งมานานเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับ เก็บไว้ทุกเครื่องเลยครับ เครื่องไหนซ่อมได้ไม่ได้ยังไงเก็บไว้ทุกเครื่องครับ ซ่อมไม่ได้จริงๆก็ประกอบคืนครับ ถ้ามีอะไรนะครับ หรือว่าไม่ติดขัดอะไรก็ส่วนมากจะซ่อมได้นะครับ เอาละเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูพร้อมๆกันนะครับ ลำดับขั้นตอนแรกนะครับ ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ NMC ในการทดสอบครับ แบตเตอรี่ NMC 100 แอมป์ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ตั้งค่าให้เหมือนกับ การใช้งานกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ ถ้าเป็นฟอสเฟตก็จะใช้แค่ 8 เซลล์นะครับ ตอนนี้นะครับมีไฟออกมาครับที่ 230 โวลต์ครับ เมื่อก่อนเวลาลงคลิปไม่ได้ลงตัวเลข serial number นะครับ มันก็เลยค้นหายาก ครับ ไม่รู้ว่าคลิป มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ คลิปเยอะมากครับ หลังๆนี้ผมจะ ใช้เป็นตัวเลข serial number ครับ เวลาจะค้นหานะครับ ก็แค่พิมพ์ ค้นหาเลข serial number ครับ เครื่องนี้ก็จะ มาให้เห็นเลยนะครับ ไปดูการตั้งค่ากันก่อนครับ น่าจะคืนเป็นค่าโรงงานหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเครื่อง ซ่อมเสร็จแล้วก็เก็บไว้นานครับ เดี๋ยวมาตั้งค่าใหม่ครับ แบตเตอรี่ 100 แอมป์ให้ตั้งที่ 30 ครับ ชนิดแบต จะตั้ง เป็น use ครับ เพื่อจะตั้งค่าใช้งานเองนะครับ เมนูที่ 12 ครับ เครื่องระบบ 24 ก็จะตั้งไว้ที่ 24 ครับ เมนู 13 ครับ เวลามีการชาร์จแรงดันแบตเตอรี่ มาแตะเมนู 13 ก็จะตัดไปใช้แบตเตอรี่และแผงนะครับ เมนู 12 ตัดไปใช้การไฟฟ้าเมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึง 24 โวลต์ครับ เมนู 16 ครับ ตั้งเป็น OSO ครับ นี่เสียงปุ่มกด มีการแสดงค่าหน้าจอครับ แรงดันชาร์จครับ เราตั้งไว้ที่ 28.2 เป็นค่า default ครับ เป็นค่าโรงงาน ผมจะตั้งไว้ที่ 28.5 ครับ เมนู 27 ครับ โวลต์ลอย เขาตั้งไว้ที่ 27 ครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 27.5 ครับ กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 8 เซลล์ ตั้งเท่านี้ได้เลยนะครับ เมนู 29 ครับ ต่ำตัด shutdown ถ้าไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ เป็น off grid 100% ก็ให้ตั้งเมนูนี้ไว้ที่ 24 นะครับ แต่ถ้ามีไฟฟ้าเข้าร่วมตั้งไว้ที่ 22 ครับ การตั้งค่าหลังๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตั้งค่าถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวมาทดสอบโหลดให้ดูนิดหน่อยละกันครับ เปิดโหลดที่ 900 ครับ โหลด 900 เท่ากับ 27% กินกระแสแบตเตอรี่ 45 แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าด้าน AC in ด้วยนะครับ ไฟ AC นะครับ จะมารออยู่นะครับ จะยังไม่มีการใช้ จะใช้ไฟ AC ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำจนถึงเมนูที่ 12 เราตั้งไว้ที่ 24 โวลต์ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มาที่ 24.8 ก็เหลืออีก 8 โวลต์ เหลืออีก 0.8 โวลต์นะครับ มันถึงจะบายพาสการไฟฟ้า ถ้าเช้ามาครับ มีไฟจากแผงเข้าเครื่อง ถ้ามีการชาร์จนะครับ แรงดันของแผงก็จะเพิ่ม แรงดันของแบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามีการชาร์จ ดูที่ลูกศรนะครับ ไฟจากแผงจะเข้าเครื่องจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ การใช้แบตเตอรี่เป็นศูนย์แล้ว เมื่อกี้เรา จำกัดการชาร์จไว้ที่ 30 แอมป์นะครับ มันก็จะชาร์จที่ 30 แอมป์ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตาม หน้าไหนก็ตามนะครับ ถ้าหลงกดปุ่ม ESC ครับ จะมาหน้าแรกครับ แล้วก็ไล่ไปดูทีละหน้า ไฟจากแผงมาที่ 435 โวลต์ครับ ไฟจากแผงมาที่ 4.2 แอมป์ ไฟจากแผงมาที่ 1,900 ครับ ชาร์จลงแบต 32 แอมป์ ตั้งชาร์จไว้ที่ 30 นะครับ มันก็มีการชาร์จบวกลบครับที่ 30 นี่ขึ้นไป 32 นิ่งๆ อยู่ที่ 825 วัตต์ แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 25.8 ครับ โหลดที่ใช้งานก็ยังเท่าเดิมครับ 900 วัตต์ โหลด 26% เดี๋ยวลองทดสอบโหลดที่ 1,900 ครับ โหลดที่ 1,900 เทียบเท่ากับ 56% ครับ ไม่มีการใช้แบตครับ เพราะว่าไฟแผงมาเยอะ ไฟแผงมาที่ 2,900 2,500 2,600 2,700 ก็ใช้ switching แทนนะครับ ก็ยังชาร์จที่ 30 32 แอมป์ครับ เอาละก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับสำหรับเครื่องนี้ มาทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับ เพื่อความมั่นใจ ก่อนที่จะจัดส่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ